วันนี้มีรถ เข้ามาอีกแล้วนะครับ คันนี้พร้อมขายแล้ว คันนี้พิเศษมากๆเลยคือใหม่ใหม่มากๆ คันนี้วิ่งมาแค่ 1,000 กับอีก2 โล แต่ว่าผมขี่ไปเติมน้ำมันเลยเป็น4 กิโลละ 1,000 กับอีก4 กิโลนะครับ
นี่ ดูตรงนี้ใส่กิ๊กเลย
ดูหัวน็อตครับ โฟกัสไหม มันใสจริงๆครับ
นี่ดูนี้ด้วยดิ
ไหน
ไม่มีขยับเลยนะ ไม่มีการร่องรอยการถอดไม่มีอะไรเลยนะ
ยังไม่มีร่องรอยการถอดนะครับ ดูเลยไม่มีรอยขยับแม้แต่นิดเดียว ก็วิ่งมาแค่1,000 โลเองนะ ดอกยางอะไรยังเต็มนะครับ ไม่มีริ้วรอยการขีดข่วนแม้แต่น้อย
เหมือนมือหนึ่งอ่ะ
เหมือนมือหนึ่งแต่ถูกกว่ามือหนึ่งประมาณเท่าไหร่30,000 กว่านะ
เกิน 50%
ถูกกว่ามือหนึ่งเกิน 50% นะครับ
เท่าไหร่นะ
สติกเกอร์หมายเลขเครื่องยังอยู่
บอกราคาหน่อย 38,500
คันนี้ขายแค่ 38,500 บาทนะครับ ปกติตรงนี้จะมีซอกดินเต็มเลยนะครับ อันนี้ไม่มีเลยยังใสๆ ขายถูกมากๆครับคันนี้ เพราะว่าผมไปเช็คราคามือสองมาแล้วที่หน้าปากซอยนี่เอง มือสองเกรดเออย่างนี้
ตัวเนี้ยเหรอ ทำไมพันโลอย่างนี้นะ50,000 50,000หน่อยๆ50,000ต้นๆ
52,000นะ
ถ้าประมาณสัก
ที่ถามเขา
ถ้าซูม drop กว่านี้หน่อยก็จะประมาณ49เขาขาย49อันแต่ของเขาผ่อนได้ไงของเราผ่อนไม่ได้ ของเราขายเงินสด
ของเขามันก็ผ่อนได้ด้วยนะ ของเราถูกกว่าเขาเป็นหมื่นเลยนะนี่
เป็นหมื่น ถูกกว่าหมื่นกว่าบาท
คุ้มแน่นอนครับ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน เดี๋ยวดูหน้าปัดเรือนใหม่ เนี่ยครับ ฝุ่น ได้กุญแจ
ใช้ลิ้นเลียออกดิเอามือเช็ดมันจะออกอะ
<laughs> ได้กุญแจ2 ดอกนะครับ มันใสมากครับ นี่ ให้ดู ใสจริงๆ มือเบรก มือคลัตช์ใส ไฟใสหมด ก็เหมือนมือหนึ่งเลยนะครับ ดูคอท่อครับ
นี่อันนี้ผมชอบตรงนี้
คอท่อนี่ไม่มีการเผาผลาญเลย เดี๋ยวดูคอท่อก่อน
อันนี้แค่ล้างเฉยๆนะ
เห็นไหม
ไม่ได้ขัดอะไรนะ
แค่ล้างออกนะครับเนี่ย
แค่ล้างเอาผ้าลูบๆออกนะ
ปกติคอท่อต้องแดงแล้วนะ แต่ก็รถมันไม่ได้ใช้
นี่ผมชอบตรงนี้ เห็นไหม มันไม่มีร่องรอย ไม่มีร่องรอยการใช้ไง คือ
เนี่ยดูตาม
มันแยกไม่ออกอะระหว่างมือหนึ่งกับมือสองนะ ถ้าดูอันเนี้ย นะในอารมณ์ผมนะความรู้สึกอะ
บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับ ขายเพียง
38,500
38,500 บาทนะครับ สนใจกันนะครับ โทร 08 เอ้ย ไม่ใช่ 0918816101
เป็นอะไรกับเบอร์โทรมากหรือเปล่าจำเบอร์ตัวเองไม่ได้
<laughs> จำได้แต่เบอร์เมีย
เช็คหน่อย เช็คสมองหน่อย
08 0918816101 นะครับ แอดไลน์ตามเบอร์โทรเลยนะครับผม ขายเพียง 38,500 บาทนะครับ สวยมากๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะถ่ายคันหลังให้ดูครับ